สวัสดีครับพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วครับวันนี้ก็ผมเอส ภูจองนะครับทั้งช่องเอส ภูจอง Channel แล้วก็ทางเพจร้องเพลงให้ต้นไม้ฟังนะครับ อ่ามื้อนี้นะครับจะพาพี่พาน้องมาเมืองงัวนะครับ อ่ามาเมืองฟาร์มทองสมประสงค์นะครับ ทองสมประสงค์ฟาร์มนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเขาไปเมืองงัวข้างในครับว่าเพิ่นมีงัวพันธุ์หยังแหน่ประเภทใดแหน่เดี๋ยวไปเมืองกันเลยครับผม อ่า นะครับ แล้วเราก็มาถึงอ่าฟาร์มวัวนะครับ วันนี้เราก็จะมาเจอกับเจ้าของฟาร์มนะครับ ก็คือน้องบิ๊กนะครับครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า เดี๋ยวจะให้น้องบิ๊กพาชมฟาร์มนะครับ ว่า อ่าเรามีวัวสายพันธุ์อะไรบ้างอะไรบ้างนะครับไปดูกันเลย
เคยฟัง
เป็นวัวนมวัวอะไร
อ๋อ
เดี๋ยวไม่ไม่ได้เอาไมค์มาวันนี้
ได้ได้ก็ถ่ายติดไว้ก่อนนี่
อ่ะเดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนเลย แล้วนี่มันมันเป็นเป็นวัวนมใช่ไหม
ใช่ใช่ อันนี้เป็นแยก แยกงัว ก็คืองัวเนี้ยเนี่ยพวกตัวเมียที่มันกำลังโตเนี่ยก็จะเอาไว้ผสม พอผสมพอติดแล้วก็จะแยกไปตามคอกโน้นคอกโน้นเพื่อเอาไว้รีด
อ๋อ อ๋อก็คือวัวที่มันจะจะมีนมก็คือมันมันมีปกติเลยปะหรือว่า
อ่า วัวนี่ต้องผสมก่อน
ต้องผสมถึงจะมีนม
ใช่ถึงจะมีนม
อืม
ทุกๆยี่สิบเอ็ดวันวัวมันจะติดสัดเราก็จะทุกๆยี่สิบเอ็ดวันเราต้องผสมหนึ่งครั้งถ้าติดก็คือก็ได้ได้นมถ้าไม่ติดก็คือรอยี่สิบเอ็ดวันถึงจะได้ถึงจะได้
อ๋อ
ถึงจะได้ผสมใหม่
นึกว่าแบบว่ามันได้อายุมันแล้วมันจะมีนม <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่มันก็เหมือนคนอ่ะต้องท้องก่อน
อ๋อ
ครับผม
ถึงว่า
ตัวเล็กนั่นตัวผู้เพิ่งคลอด อันนี้สองตัวนี้เพิ่งซื้อมาตัวเมียเดี๋ยวกำลังขุนอยู่ให้มันอ้วนๆน้ำหนักได้แล้วก็เดี๋ยวจะผสม
แล้วแล้วโดยโดยปกตินี่ประมาณ กี่อายุเท่าไหร่เขาถึงจะเริ่มเรียนนมได้
ต้องดูน้ำหนักวัว กับรูปรูปทรงเนี่ยรูปร่างได้แล้วแต่ต้องให้น้ำหนัก ร้อยโลขึ้น ถึงจะผสมได้ไม่งั้นมันจะอุ้มท้องไม่ไหว
อ๋อ คืออายุอายุวัวนี่ก็ประมาณ ปี
สองปี
ประมาณสองปีถึงจะ
สองถึงสามปี
อ๋อ
อ่า แต่จะอยู่ต่อไปนี่ก็แล้วแต่ว่าเขาจะให้นมเรายังไงถ้าเขาให้นมเราดีสุขภาพแข็งแรงก็เลี้ยงไว้แต่ถ้าสุขภาพ เริ่มไม่แข็งแรงหรือนมนะเริ่มน้อยลงก็ต้องขายแล้ว
อ๋อ
อ่า
เดี๋ยวไปดู
นี่ก็เป็นที่นอนคนงาน
ไม่เป็นไร ตัวนี้คือ
อันนี้ก็เป็นห้องจ่ายอาหารเราก็จะเอาอาหารตรงนี้เดินจ่ายตอนเราจะรีดนมงัว เออ
อืม เดี๋ยวอ่าที่ว่าเราผสมอาหารเองนี่ก็คือ
ใช่
เดี๋ยวเข้าไปดู
อ่าเดินเข้าไปได้ อ่าก็พอเราก็จะเอาอาหารมาจ่ายตามซองเพื่อล่อให้วัวเข้า
อ๋อ
อ่าล่อให้วัวเข้าเราก็จะรีด
อ๋อก็คือ
แต่ อืม
ต้องอ๋อให้อาหารมาก่อน
ใช่
อาหารแล้วถึงรีบ
ก็คือล่อ เร็ว ก็คือต้องล่อล่อให้วัวเข้าซองเราถึงจะรีดมันได้แต่ให้อาหารตรงนี้ให้ไม่เยอะ
อ๋อ
ใช่แต่อาหารน่ะเราจะไปให้ตามหัวจ่ายตรงนู้น
อ๋อตอนนั้นคือให้ตามปกติแต่
ใช่ก็คือนมมันก็จะได้นมตามอาหารตามโปรตีนนะที่เราผสม อ่าใช่
โอเค
ไม่ได้ ร้านเดินนี้ อ่านี่ก็จะเป็น วัว จะเป็นวัวรีดอันนี้จะเป็นวัวรีดทั้งหมด แต่ก็มันก็จะมีบางตัวที่เรายังไม่ได้ผสม อ่าตัวที่ไม่ได้ผสมเราก็จะเอาเข้าไปกินอาหารเฉยๆแต่ไม่ได้รีด
อ๋อมันจะไม่มีน้ำนม
อ่าใช่ไม่มีน้ำนมแต่อาหารน่ะ ที่ที่ตรงคอกรีดอ่ะก็คือเป็นอาหารล่อแต่อาหารที่เราให้กินจริงๆที่มันจะได้น้ำนมคือตรงนี้ทั้งหมดเลย
แล้วตัวนี้มันคือฟางผสมกับอะไร
เป็นฟางผสมอาหารที่เราผสมเองผลิตเอง
อ๋อ
ใช่
ครับเสร็จนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูที่ตรงอ่าโรงผลิตอาหาร
อ่า ได้ เดี๋ยวมีที่ผสมไปแล้วด้วยที่รถไถ ส่งที่
เฮ้ยให้รอดตรงนี้เหรอวะ
เนี่ยอาหารมันหอมอาหารแมลงวันมันน่ะเนี่ยแหละ
อ๋อในอาหาร
เดี๋ยวเราไป
นี่กินอย่างเดียว
เราจะไปดูตรงไหน
อธิบายได้ไหมใช่ อ่ะเอาละก็อันนี้จะเป็นวิธีรีดแบบ pipeline เป็นโรงใหม่ ก็คือคนเนี่ยจะอยู่ด้านล่างแล้วก็จะรีดวัวจะเดินเข้าซองจากด้านบนนี้ แล้วก็มันก็จะหันตูดให้เรา
อ๋อ
อ่าหัวมันก็จะหันหน้าเข้านี้
ตัวนี้เอาอาหารล่อ
อ่าใช่เราก็ไปยืนอยู่ข้างล่างแล้วก็เสียบเครื่องรีดพอรีดทีนี้มันก็จะมีท่อ อ่าเราก็จะเอาถังนมวางไว้แค่จุดจุดเดียวแล้วให้เวลาเรารีดนมปุ๊บก็จะไปตามท่ออย่างเดียว
อ๋อ
ไปลงที่ถังเลย
อ๋อทีเดียวคือแต่ก่อนนี่เราคือจะถังหนึ่งถังหนึ่งถังต่อหนึ่งตัวใช่ไหม
ไม่ก็คือหนึ่งถังอ่ะเราจะรีดทุกตัว
อ๋อค่อยๆค่อยๆอ๋ออันนี้คือเราเราเราไม่ต้องยก
ใช่เราก็ต้องยกเดินยกเดินยกเดินยกไปรีดไปเรื่อยใช่ อันนี้เราไม่ต้องยกเลย
แล้วแล้ววัวทั้งหมดมันมีกี่ตัวในในฟาร์ม
ในฟาร์ม ตอนนี้ของคอกบิ๊กมีอยู่สามสิบกว่าอันนี้ น่าจะสิบกว่าเดี๋ยวรอมันคลอดอีกมันก็เพิ่มเรื่อย
เดี๋ยวไปดูตัวเล็กเลย ตัวเล็กกำลังน่ารักเลย ตัวคน ตัวนี้ประมาณกี่เดือนพี่
ตัวนี้น่าจะ น่าจะเดือนสองเดือน
โอ้ตัวใหญ่น้องวัว
ใช่
อันนี้เพิ่งคลอดมั้ย
อันนี้ แรกๆใช่เพิ่งคลอด
อ๋อแต่มันโตไวเนาะ อ๋อ อ่าโอเค
โอเค โรงผสมอาหาร ใช่อันนี้จะเป็น เอ่อเขาเรียก อาหารเลยอาหารผงที่เอาไว้ให้วัวกินแบบได้โปรตีนได้น้ำนมคือตรงนี้
อ๋อนี่ก็คือเราผลิตผลิตเอง
ใช่เราจะมีหัวอาหารมาเป็นสูตรของของที่พ่อคิดไว้
อืม
ใช่แล้วก็เอามาผสมอันนี้ ผสมในนี้หัวอาหารทั้งหมดผสมในนี้แล้วก็ลงมาเราก็จะใส่กระสอบก็จะกลายเป็นอยู่ ใน
แล้วเราผลิตเป็นเป็นวงรอบหรือว่าเราผลิต
ก็ตาม ตอนนี้เรามีสหกรณ์อยู่ประจำก็คือเดือนหนึ่งก็ปั่นสองครั้งผสมสองครั้ง ส่งทีละเป็นเป็นตัน
อ๋อส่งสหกรณ์ด้วย
ใช่แล้วก็เราก็ต้องเผื่อไว้ผลิตเผื่อไว้ที่เราจะต้องเอาไว้เลี้ยงวัวเราด้วย
คือเอาเอานี่ไปผสมกับฟางทีหนึ่งใช่ไหมที่ว่า
ใช่เอาไปปั่นผสมกับฟางในเครื่องปั่นก็จะมีหัวเชื้อ อี เอ็ม น้ำน้ำหมักอะน้ำหมัก อี เอ็ม ผสมฟางแล้วก็จะมีข้าวโพดหมักมีหญ้าหมัก ใส่ผสมเข้าไปแล้วก็เอาอาหารเราผสมเข้าไปอีกทีหนึ่ง ก็จะได้เป็นอาหารที่วัวกิน
นะครับวันนี้ก็ที่เราพาชมฟาร์มทั้งหมดนะเดี๋ยวก็ คราวหน้าเราจะมาดูใหม่นะครับเดี๋ยวมีอะไรให้น้องบิ๊กฝากไว้กับท่านผู้ชม
รอบหน้าก็อาจจะมีการสอนวิธีการรีดนมวัว
อ่า
อ่าก็ เดี๋ยวก็ให้มีโอกาสมาพบปะกันอีกทีหนึ่งก็มีอะไร เอ่อสอนอีกหลายอย่างของการเลี้ยงวัว มีอะไรให้ทำมากกว่าที่คิด ชื่อฟาร์มว่าฟาร์มพรพัฒน์นะครับอยู่ลพบุรีพัฒนานิคม
งานก็วันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับครับ